ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความยั่งยืนจะยังคงเป็นประเด็นที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ เช่น การปรับราคาคาร์บอนข้ามพรมแดนของสหภาพยุโรป ภาระผูกพันจากการประชุมคอปครั้งที่ สามสิบ สนธิสัญญาพลาสติกโลก เป็นต้น ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจและอุตสาหกรรมในประเทศ นอกจากนี้มาตรการในประเทศก็มีความเข้มงวด สอดคล้องกับต่างประเทศ เช่น ร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การจำหน่ายไฟฟ้าพลังงานสะอาดแบบไม่เจาะจงแหล่งที่มา การห้ามนำเข้าเศษพลาสติก เป็นต้น ซึ่งจะส่งผลกระทบให้ภาคธุรกิจต้องดำเนินการลดผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพิ่มขึ้นเช่นกัน ทั้งนี้ผลกระทบที่จะเกิดต่อภาคธุรกิจไทย สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มที่ได้รับผลกระทบทางตรง คือกลุ่มอุตสาหกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูง เช่น อุตสาหกรรมเหล็ก อลูมิเนียม ซีเมนต์ พลาสติก อุตสาหกรรมที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล สอง กลุ่มที่ได้รับผลกระทบทางอ้อม เป็นธุรกิจที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานของบริษัทที่ทำธุรกิจส่งออก หรือเป็นเป้าหมายของมาตรการ และ สาม กลุ่มธุรกิจที่ได้รับอานิสงส์จากมาตรการ เช่น ธุรกิจบริการประเมิน ตรวจวัด และให้การรับรองคาร์บอนฟุตพรินท์ ธุรกิจพลังงานสะอาด โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน โรงไฟฟ้าขยะชุมชน ธุรกิจพัฒนาและวิจัยแบตเตอรี่เพื่อกักเก็บพลังงาน เป็นต้น ธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่จะได้รับผลกระทบเชิงลบจากมาตรการดังกล่าวจึงควรเร่งปรับตัว
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ